สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊ขนุนนะคะ จัดจ้านในย่านนิมานนะคะ ก่อนรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการซื้อปลั๊กพ่วงนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเจ๊ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาขายปลั๊กพ่วง เพราะเป็นร้านขายเครื่องเขียน แต่ว่าพอเอามาแล้วก็ขายดิบขายดีเพราะมีแต่คนมาถาม เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะขายแค่อย่างเงี้ยค่ะสามเมตรห้าเมตรสองรูมีสวิตช์เดียว แต่ตั้งแต่ช่วงปีหกหนึ่งมานะคะ เราจะต้องขายเฉพาะปลั๊กที่มีมอก.เท่านั้น แล้ววันนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญผู้มาให้ความกระจ่างใสในเรื่อง การซื้อปลั๊กพ่วงแบบมีมอก.เป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะช่างยศนัยเป็นช่างประจำร้านเรานะคะ ใช้ได้ทุกอย่างนะคะ บริการนอกสถานที่ติดต่อเจได้โดยตรงจ้า วันนี้ช่างก็มาอธิบายให้หน่อยนะคะ ว่าทำไมจะต้องซื้อปลั๊กที่มีมอก.
โอเคก็จากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นได้ว่าการเกิดเพลิงไหม้ในอาคารโดยทั่วๆไปเนี่ยข้อสันนิษฐานข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจร แล้วก็อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เป็นไฟฟ้าลัดวงจรได้ง่ายที่สุดก็คือตัวปลั๊กพ่วงนั่นแหละ ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็อย่าลืมว่าตัวสิ่งเขาเรียกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ power bank ต่างๆนะครับมันเลยมีความต้องการเรื่องของการใช้ปลั๊กพ่วงนะครับก็คือไอ้ปลั๊กพวกนี้มากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นทางหน่วยงานราชการที่ออกโดยตัวของมอก.หรือว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมไทยเองเนี่ยเขาก็เลยเล็งเห็นถึงความปลอดภัยในการใช้งานนะครับก็เลยประกาศออกมานะครับว่าเราตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราจะมีโค้ดออกมาตัวหนึ่งที่เรียกว่ามกสองสี่สามสองขีดสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองแล้วก็ทางหน่วยงานนี้ก็ได้บังคับใช้นะครับออกมาบังคับใช้ให้โรงงานอุตสาหกรรมที่จะผลิตปลั๊กพ่วงเนี่ยต้องผลิตตามมาตรฐานมก.นี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับทีนี้ถ้ามาลองดูในรายละเอียดของตัวมก.เองสำหรับตัวมก.เรื่องปลั๊กพ่วงเนี่ยมันก็จะมีอธิบายมาตั้งแต่เรื่องของตัวปลั๊กนะครับนั่นคือตัวปลั๊กปลั๊กที่จะเสียบกับผนังของเรานะครับมันจะเป็นปลั๊กแบบสามขานะฮะอย่างนี้เห็นไหมฮะก็จะมีขาขาที่เป็นเงินเงินตรงนี้ก็คือขาของสายดินนะครับแล้วก็จะเป็นปลั๊กที่เป็นลักษณะกลมนะครับแล้วก็เวลาไปใช้งานนะครับอันนี้สมมุติอันนี้ก็เป็นตัวปลั๊กที่มาจากผนังเนาะเราก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะมีมก.เหมือนกันนะครับก็จะเป็นมก.หนึ่งหกหกขีดสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าถัดมาก็จะมีมก.เหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่องของสายไฟนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ลูกค้านะครับเวลาจะไปซื้อเนี่ยจะต้องมาพลิกดูสายไฟนิดนึงนะครับว่าสายไฟตรงนี้จะต้องได้มาตรฐานมก.เหมือนกันก็จะเป็นมก.สิบเอ็ดขีดสองพันห้าร้ ห้าสิบสาม นะครับ อันนี้ก็จะสกรีนอยู่บนเปลือกของสายไฟอยู่แล้ว ซึ่งสายไฟที่จะใช้กับปลั๊กพ่วงที่มีขายอยู่ในท้องตลาดในปัจจุบันตามมอก.ตัวใหม่ของปลั๊กพ่วงเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ ไอ อี ซี ห้าสิบสาม เป็นหลัก นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวขนาดของทองแดงที่มันอยู่ภายในนะครับ มันก็เป็นตัวที่สะท้อนถึงต้นทุนนะครับ minimum ที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดเนี่ยก็อยู่ที่ขนาดนะครับก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า square มิลนะครับ เพราะฉะนั้นตัวลูกถ้าลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคง insert รูปให้ดูอีกทีนะฮะ มันจะมีตัวสกรีนที่กำกับอยู่ว่ากี่ square มิลลิเมตรไอตัว square มิลลิเมตรตัวนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกถึงว่าปลั๊กของท่านนะครับ สามารถใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าสูงสุดได้เท่าไหร่ นั่นเอง ถัดมานะครับก็จะเป็นมอกสำหรับสวิตช์ก็มีเหมือนกันนะครับ ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นมกแปดสองสี่ขีดสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ตัวเต้ารับก็มีมกอีกนะครับ ก็คือ หนึ่งหกหกหกขีดสองห้าสี่เก้า เช่นกัน เพราะฉะนั้นรวมเบ็ดเสร็จก็คือ ปลั๊กที่เราจะใช้กันในมกปลั๊กพ่วงเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานทุกชิ้นนะครับทำให้เรามีความมั่นใจในการเลือกใช้งานโดยที่มีความปลอดภัยสูงสุดนั่นเอง
อืม คือมีมอกหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหัว สาย สวิตช์ แล้วก็ข้างในเนี่ย มันมีม่านด้วยใช่ไหมคะพี่ช่าง
ใช่ ใช่
มันมีไว้ทำไมคะ
ตัวม่านม่านเขาเรียกว่าชัตเตอร์ชัตเตอร์ม่านตัวนี้เนี่ยก็คือหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะเสียบเข้าไปข้างใดข้างหนึ่งเราสามารถเสียบปลั๊กได้ นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราจงใจที่จะต้องเสียบปลั๊กจริงๆเพราะฉะนั้นเวลาเราเสียบปลั๊กมันจะต้องมีสองรูขึ้นไป นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างปลั๊กเนาะเสียบเข้าไปมันถึงจะเสียบเข้าได้นะครับแต่ถ้าเราบอกเราเราใช้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบนๆอันเดียวมันจะไม่สามารถเปิดเข้าไปได้เพื่อเสียบเข้าไปถึงตัวนำข้างในนั่นคือเป็นเรื่องของ
อืม
safety นั่นเอง
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วก็อันเนี้ย มีสองรูกับสอง ยู เอส บี แต่ไม่มีสวิตช์
อันนี้ก็เป็นข้อกำหนดของตัวมาตรฐานของปลั๊กพ่วงมกตัวสองสี่สามสองเช่นกันนะครับในมาตรฐานก็บอกรายละเอียดว่าสำหรับปลั๊กพ่วงที่มีสามรูขึ้นไปสาม สามเต้าเสียบอย่างเงี้ยนะครับจะต้องมีอุปกรณ์ safety ที่ไม่ใช่สวิตช์นั่นคือตัวเบรกเกอร์ตัวเล็กๆนี่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณลูกค้าเวลาไปเลือกซื้อก็ต้องหาดูด้วยนะครับว่าถ้ามันมีมอกจริงปุ๊บสามรูขึ้นไปจะต้องมีเบรกเกอร์ตัวน้อยๆที่เรากดเข้าไปมันเหมือนมีสปริงเล็กๆอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นสองรูเนี่ยไม่ถูกบังคับนั่นคือเขาก็เลยไม่มีตัว safety หรือไม่มีตัวอุปกรณ์ป้องกันอยู่ในตัวเองนะครับอันนี้คือความแตกต่าง
หมายความว่าถ้าอันนี้ใช้ไฟเกิน
นะครับ
มันจะไปตัดที่ ตู้
ใช่
ไฟบ้านเราเลย
ตู้ไฟบ้านเลยถูกต้อง
อ๋อแต่นี่ก็ตัดแค่ตรงนี้
ใช่ถ้ามีการใช้ไฟเกินก็ตัดที่ตัวนี้
แต่สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ใช่อันนี้เขาเรียกว่าสวิตช์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมกไม่
เหมือนกันไหม
ไม่อนุญาตให้ใช้สวิตช์ตัวนี้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปลั๊กพ่วง ในปัจจุบันตามมาตรฐานอุตสาหกรรมที่ออกปีสองห้าห้าเนี่ยจะไม่มีการใช้สวิตช์ นะครับแล้วก็เขาไม่ไม่อนุญาตให้ใช้ฟิวส์เขาจะเป็นเบรกเกอร์เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือจะ
อ๋อ
expire ก็คือไม่มีไม่มีขายในท้องตลาดอีกนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นเราก็ได้ความรู้กันแล้วนะคะว่า ปลั๊ก พ่วง ที่เราจะซื้อเนี่ยควรมีมอก.ทุกชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นสายไฟหัวแล้วตรงนี้ไว้เป็นฉนวนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วตรงนี้ถ้ามันหลุดเหรอคะ
ก็ซ่อมเอาครับ ก็เอาอย่างนี้ง่ายๆนะครับ
มันต้องหลุดไหม
ที่บอกว่าโอ้โหแต่ละตัวเนี่ยแล้วเวลาเราไปเลือกซื้อเนี่ยเราจะต้องไปโอ้โหไปนั่งดูทุกสิ่งอย่างหรือเปล่านะครับคำตอบเดียวเลยก็คือขอให้มันมีมาตรฐานอุตสาหกรรม ผู้ใช้นะครับลูกค้าก็จะได้อุปกรณ์ที่มันมีมาตรฐานที่บรรจุอยู่ในตัวแพ็กเกจของปลั๊กพ่วงอยู่แล้วมันก็เลยทำให้ปลั๊กพ่วงที่มีมอกเนี่ยราคาก็จะถีบตัวสูงขึ้นนะครับตามคุณภาพของวัสดุที่มันถูกเอามาใช้งานอยู่ในปลั๊กพ่วงนั่นเอง
อ๋อ อันนี้อันนี้มีสี่รูสี่เต้าสี่สวิตช์กับอีกหนึ่งปุ่มนิ่มๆตรงนี้ แล้วแต่เพราะว่าอันนี้ เขารับได้ถึง สามพันห้าร้อย วัตต์นะคะ เออ ส่วนตัวเนี้ยได้แค่ สองพันสองร้อย วัตต์ ต่างกันตรงที่ขนาดสายไฟหรือเปล่าคะ
ใช่ ตัวนี้ก็คือจุดจุดตัดสินนะครับ โดยปกติไอ้พวกที่มันเป็นเบรกเกอร์พวกเนี้ยนะครับ มันก็อยู่ที่ประมาณ สิบ แอมป์ เพราะฉะนั้น สิบ แอมป์เนี่ยก็คือทางผู้ผลิตเขาก็จะใช้สายเบอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะครับ มันจะเป็น ไอ อี ซี ห้าสิบสาม เป็นเบอร์ขนาดของสายไฟ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สแควร์มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ นั่นคือตัวนำทองแดง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้ สิบ แอมป์ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยสายไฟยิ่งใหญ่ยิ่งดี
อื
ยิ่งปลอดภัย
ม
นะครับสำหรับตัวนี้ที่บอกทางทางทางกล่องหรือว่าทางฉลากเขาเขียนมาเนี่ยเขาบอกว่าทนได้ถึง สามพันห้าร้อย วัตต์เนี่ยเนื่องจากว่าเขาใช้สายเบอร์หนึ่งนั่นเอง
ใหญ่กว่า
มันใหญ่กว่ามันก็จะทนกระแสได้ดีกว่า
อื
นั่นเอง แล้วก็จะแพงกว่าเป็นเงาตามตัวนะครับ
ม อืม แต่มันก็ อีกแหละค่ะ เราก็ต้องดูวัสดุมันเนาะว่าตัวอย่างนี้มันเป็นยังไงอีก เช่นกัน ราคาที่จะต่างกันเนี่ย มันต่างกันที่วัสดุนิดๆหน่อยๆ
แล้วก็คงต่างถูกต้องแล้วก็ต่างกันที่หนึ่งคือคงเป็นเรื่องของดีไซน์เนาะส่วนเรื่องมาตรฐานเนี่ยถ้ามีมอก.แล้วลูกค้าก็มั่นใจได้ว่ามันใช้แล้วปลอดภัยแล้วก็จะต่างกันที่ดีไซน์ต่างกันที่ความยาวของสายไฟบางทีเขาขายสายไฟสองเมตร
ใช่ไหมคะ อืม ไม่น่าต่าง
สองเมตรก็ถูกกว่าอยู่แล้วเนาะสามเมตรก็แพงขึ้นห้าเมตรก็แพงสิบเมตรก็ยิ่งแพงนะครับ
อืม ความยาวของสายนี่ไม่มีผลต่อการแรงดันไฟฟ้าเนาะ
ไม่มีครับ
อืม เนี่ยเราเป็นผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเลือกซื้อแต่อันสวยๆงามๆเป็นสีเป็นสันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้เราก็ได้ความรู้มามากมายจากนายช่างยศสุนัยนะคะ ถ้าไงวันนี้เจ๊ก็ต้องขอขอบคุณนายช่างนะคะ แล้วก็เจ๊ ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปดีมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ข้างล่างนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ